อันนี้เป็นปลาแขยง ที่เราหาได้เองจากในคลองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาเนี้ยไปทำกับข้าวกิน แล้วก็เอาปลานี้ไปทำอาหารให้กับปลาช่อนที่เราเลี้ยงไว้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูปลาช่อนนะคะ นี่เป็นโอ่งนะคะ โอ่งปลาช่อน ก็คือโอ่งน้ำเราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็เลยเอามาเลี้ยงปลานะคะ เป็นโอ่งน้ำใบใหญ่ๆแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโอ่งทรงลูกจันทร์ ใบก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็เอาแหนนะคะ เอาจอกใส่เข้าไป ทำให้น้ำใสแจ๋วแล้วก็น้ำไม่เสียด้วยนะคะ นี่อาหารที่เราให้ปลาช่อนก็ปลาแขยงอันนี้นะคะ เราก็เอาไปทำแล้วก็สับสับสับนะคะ แล้วก็เอาให้ปลาช่อนในโอ่งกิน เราเลี้ยงสองโอ่งนะคะ อันนี้ให้ดูไว้ โอ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะตายหมดแล้วค่ะ รกเลย ทิ้งไว้นะคะ ไม่ได้ดูแลเลยก็คือมะเขือโควิดทำให้เราต้องหยุดทุกอย่างที่เป็นอาชีพ เราก็เลยต้องมาหาอาชีพเสริม ซึ่งอาจจะไม่ได้ตังค์มากมาย แต่ก็ให้เรามีกับข้าวเนาะ อันนี้เป็นฟางนะคะ เห็ดฟาง เห็ดฟางเราเพาะไว้นะคะ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณสักห้าหกวันแล้วเนาะ เริ่มทำมาได้ห้าหกวันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาแอบดู แอบดูนะคะ แอบดู ปึ๊บ อืม แอบดูนี่ ก็จะมีเป็นเยื่อใยนะคะ เราทำการตัดขาดก็คือตัดเยื่อตัดใย อู้ใยเต็มเลย ตัดเยื่อตัดใยไปแล้วนะคะ เราทำการตัดเยื่อตัดใยไปได้วันนี้เป็นวันที่สอง นี่นะคะ ดูแล้วน่าจะ น่าจะได้เนาะ ไม่รู้สิ เพราะว่าก็ยังไม่เคยเพาะ นี่เป็นครั้งแรกของการเพาะเห็ดฟาง ถ้าเกิดว่าทำแล้วได้ผลิตภัณฑ์ที่เยอะ ก็คือผลผลิตได้เยอะนะคะ ก็จะมาทำคลิปสอน ทำคลิปสอนกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ หลังจากที่เราเจอมรสุมโควิดเข้าให้ อันนั้นก็ยังรดน้ำหอมแบ่งที่เราปลูกอยู่นะคะ อีกโอ่งหนึ่งที่เป็นโอ่งปลาช่อน ตัวก็จะใหญ่กว่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู